สวัสดีครับผม ได้ของใหม่มาลองแล้วครับ มันก็เป็น จะเรียกว่าอะไรดีวะ มันวางอยู่ในส่วนของ เครื่องดื่มเกลือแร่ครับผม แต่ยี่ห้อเนี้ย มันเคยมีมาเป็นกระป๋องแล้วนะ ครั้งหนึ่งผมเคยเอามาทำละ ครั้งหนึ่ง เป็นยี่ห้อ Predator Shot อันนี้ vitamin drink เป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนด้วย อ่า นี่ เขาทำมาสองรสนะครับ มันอันนี้ที่ผมเอาสีแดงมา เพราะไม่ใช่หรอก สีมันสวย อีกสีหนึ่งมันเป็นสีเขียว อันนี้มันเป็นรส Active Berry ปึ๊บ นี่ แล้วก็ ผลิต เป็นสินค้าของนี่ เห็นไหมเนี่ย บริษัทอิชิตัน อิชิตันก็ที่ทำชาเขียวอะครับ แต่เขาผลิตนี่นะ ภายใต้การควบคุมของบริษัทเอเซอร์คอมพิวเตอร์ ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่า เอ อิชิตันเขาทำเครื่องดื่มแนวนี้ด้วยเหรอ <coughs> มา เดี๋ยวดูพวกส่วนผสมหน่อยเห็นไหมเนี่ย พื้นมันมืด เครื่องดื่มผสมวิตามิน A B รวม รสเบอร์รี่รวม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย มันมีน้ำตาลแน่ๆล่ะอันนี้ ปึ๊บ มีวิตามิน A มีวิตามิน B รวม มีคาเฟอีนจากธรรมชาติ จากชาเขียว อ๋อ นี่ ส่วนวิตามิน B นี่ก็มี บี หนึ่ง บี สาม B บี ห้า บี หก เจ็ด และ สิบสอง ส่วนในขวดสีเขียวอ่ะ ผมไม่ได้เอามาลอง ตัวนั้นมันจะเป็นวิตามิน A กับวิตามิน C อ่า เป็นรสมัสกัต ก็สงสัยอยู่รส Refresh มัสกัต อ่า กลิ่น กลิ่นมั้ง เออ กลิ่น Refresh มัสกัต มันเป็นไง กลิ่นออกแนวทะเลทะเลหรือยังไงนะ เออ อันนี้เขาขายราคา ยี่สิบห้า บาทเนี่ย น่าจะออกมาสักพักนึงแล้วครับ เห็นก็เลยลองมาดู นี่ปริมาณความจุก็ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นี่ ให้พลังงาน เจ็ดสิบ กิโลแคล น้ำตาล สิบ เท่าไหร่วะ สิบหก กรัม ไขมันศูนย์ โซเดียม ห้าสิบ มิลลิกรัม นะครับ มีข้อห้ามไหมเนี่ย อันนี้ ให้บริโภควันละหนึ่งขวด มีคาเฟอีน ห้าจุดศูนย์ มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไอตัวนี้มัน สองร้อย สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร บวกกันเอาเอง ปึ๊บ แหม่ เดี๋ยวนี้มันตัวเล็กลง หรือว่าเราสายตามันไม่ดีวะ ช่างมัน ผมไม่สนละ ลอง ต้องลอง แต่ก่อนหน้าที่เขาเป็น เป็นกระป๋องอ่ะ มันเป็นเครื่องดื่ม Energy Drink นะ อ่า พักๆออกมาจะปีงละ เอ้ย กลิ่นหอมดีครับ อืม เออกลิ่นหอมดี น่าดื่ม สีสันก็สวย มันจะซ่าหรือเปล่าเนี่ย เห็นมันมีฟอง แซบ สี สีอ่อนกว่า เหล้ายาดองน้อยหนึ่ง ขอดื่ม อืม ไม่ซ่าด้วย แล้วก็ไม่หวานมาก แต่รสชาติเนี่ยมันมันค่อนข้าง ผมว่ามันอ่อนไปหน่อยนะ กับคำว่าเบอร์รี่อะไรเงี้ย ใจใจตอนแรกคิดว่าโอ้มันมันต้องหวานกว่านี้แบบเข้มข้นอะไรเงี้ย อันนี้มันออกแนวค่อนข้างจืดไปหน่อย คือถ้ากินเปล่าๆเนี่ย ยังพอทำเนานะ เพราะรสชาติมันไม่เข้ม แต่ถ้าคุณเอาไปผสมน้ำน้ำแข็งอ่ะ ผมว่าจืดเลยอ่ะ อืม นี่ วิตามิน เอ มีส่วนช่วย คงสภาพ ปกติของการมองเห็นเนี่ย คือเครื่องดื่มนี่เขาทำอะไรอ่ะ ขายพวกเกมเมอร์ที่นั่งเล่นเกมฮะ ใช้สายตาเยอะฮะ มันก็จะเลยจะใส่เพิ่มวิตามินลงไป บำรุงสายตาประมาณนั้นเนี่ย ถ้าชอบเล่นเกมอะไรก็ลองซื้อมาดื่มครับ เผื่อสายตาจะอยู่ได้นานขึ้นอะไรเงี้ย โอเคครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ